สวัสดีครับ เรามาถึง episode ที่ หก กันแล้วนะครับสำหรับ Compressor หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ Compressor เบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Surge Control ของตัว Centrifugal แล้วก็ Axial Compressor นะครับ Surge นะครับคือปรากฏการณ์ที่ก๊าซนะครับทางหน้า discharge ไหลกลับเข้าสู่ตัว Compressor นะครับ หรือพูดง่ายๆคือจุด operate ของมันเนี่ยอยู่กลับไปทางด้าน min flow นะครับ min flow ของตัว curve ก็คือตัว surge point นั่นเองนะครับ Surge เนี่ยมันจะทำให้ Compressor เสียหายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ ดูจากรูปนะครับนี่คือการเกิด surge ของตัวเครื่องบินนะครับ ไอ้ตรงเครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการอั้นนะครับ หรือทำงานผิดปกติเนี่ยมันก็จะเกิดการเขาเรียกว่า surge ขึ้นมา surge นะครับเห็นว่ามันจะระเบิดเลยนะครับ พวกใบพัดพวกไอ้พวกนี้มันจะแตกเป็นชิ้นๆในไม่กี่วินาทีนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการ prevent มันนะครับ ก็คือการป้องกันของมันเนี่ยมันคือยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องดูก่อนเลยว่าวิธีการหลักการเนี่ยเราต้องกลับมาดูที่ curve มันก่อน เราต้องเอา curve curve ของ Compressor นะครับ ตัวนั้นๆที่เราจะต้องการใช้เนี่ยมาดูก่อนว่าเราจะ set point เนี่ยที่ minimum flow เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเอาตัว controller ที่เราคุยกันในใน episode ที่แล้วนะครับ episode ที่ ห้า นะครับ เรามาดูว่าถ้า control flow rate เนี่ย สมมุติว่าเรา control ที่ flow rate นะครับ เราจะไม่ยอมให้มัน run ที่ area นี้นะครับ เนี่ยไม่มีทางนะครับ no way นะครับ แต่ว่าเขาจะใช้ set point ในการเดี๋ยวจะมี margin นิดนึงนะครับ เราจะตั้ง set point ไว้อยู่ตรงนี้นะครับนะครับ เพื่อให้เมื่อ Compressor นะครับ duty point เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามี discharge control นะครับ หรือว่าจะเป็น suction control ก็ตามนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ตันไปได้แค่จุดตรงจุดนี้ครับ เส้นนี้นะครับ นี่อาจจะเป็น speed ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่อาจจะเป็น xx เปอร์เซ็นต์อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ เราก็ใช้ volume ตรงเนี้ยในการ control ก็คือถ้าเกิดว่ามันถึง Compressor มันถึง volume นี้ปุ๊บ ให้กลไกของมัน controller ของมันทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเข้าไปสู่จุดตรงนี้นะครับ มันก็จะตันอยู่แค่ตรงนี้หรือไม่ก็ดึงออกมาครับวิธีนี้ก็จะ control อ่า surge ได้เลยนะครับอ่าในวิธีถัดมานะครับ ในกรณีที่เราต้องการ control ที่เป็น pressure control นะครับ constant pressure control นะครับ แล้วก็จะมี limit ของมันนะครับ limit ของมันเนี่ย ก็จะเซตอยู่ที่ตรงนี้ครับเนี่ยไอ้แดงๆที่อยู่นะครับเซตนี้นะครับเขาก็จะดูว่า set point ที่อยู่ตรงเนี้ย constant เนี่ยถ้าเกิดมันเกินไปเนี่ยมีโอกาสเกิด surge นะเขาก็จะ control แบบเดียวกับที่ flow rate control นะครับ แต่เปลี่ยนเป็น pressure control ก็คือเราจะต้องดู curve ของมันนั่นเองนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็น dual variable control นะครับ ก็คือจะใช้ control สอง จุดนะครับ ที่ผ่านมาเรา control แค่จุดเดียวใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น pressure ไม่ว่าจะเป็น flow rate นะครับ คราวนี้เราก็จะเพิ่มเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็จะใช้สองพารามิเตอร์นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็น pressure กับ flow rate อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเนี่ยครับ maximum เนี่ย current ก็ได้นะครับ ที่ว่าไม่เกินไม่ให้ทะลุเข้าไปถึง surge นะครับ ร่วมกับตัว set point ของตัว pressure นะครับ อันนี้คือ pressure นะครับ กับ current ก็ได้นะครับ พารามิเตอร์ที่เขาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น discharge pressure suction pressure motor current temperature ได้หมดนะครับ ก็เอา สอง อันเนี้ยมาดูว่า process requirement ของเราเนี่ย มันต้องการ control อะไรนะครับ แล้วก็เอายกหยิบพารามิเตอร์เนี่ยครับ สักอันหนึ่งนะครับ เข้าสักคู่หนึ่งอ่าสักคู่หนึ่งเนี่ยเข้าไป control เพื่อให้ได้อ่า process condition เราที่ perfect นะครับ มาวิธีการถัดไปนะครับ วิธีการ ratio control นะครับ ปกติ ratio control นะครับ มันจะปกติเราดูก่อนนะครับ ว่าปกติถ้าเกิดสมมุติเราใช้ volume control นะครับ volume control เนี่ยมันจะขึ้น เส้นมันจะ control ขึ้นในแนวดิ่งอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น pressure เนี่ยมันก็จะมาในแนวนอนเลยนะครับ มันจะเป็น เก้าสิบ องศากับศูนย์เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า compressor เราเนี่ยมันใช้ diffuser หรือเป็น variable speed นะครับที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จนถึงสมมุติว่าอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ ถ้าเรา control อย่างเงี้ย เส้นการ operate ของเราอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเถิบมาหน่อยนะเพื่อความ safe มันก็จะกลายเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ช่วงการ operate มันจะเป็นอย่างนี้ สีเขียว มันก็จะเป็น เวลาที่มัน capacity control มันลงไปต่ำๆนะครับ อย่างช่วงตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สังเกตไหมครับ เส้น speed เนี่ยมันจะลงมาเหลือน้อยมากนะครับ ซึ่งทำให้เสียพื้นที่การ operate เนี่ยช่วงนี้ไปนะครับ วิธีการเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันก็ต้องเอาเข้าเอา Compressor เนี่ยไปเข้าทางเข้าอัลกอริทึมนะครับในการคำนวณ ratio ของมันนะครับ มันจะมีวิธีการทางคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างหยุมหยิมนะครับ ผมก็เลยไม่ขอเอามาพูดตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่มีใครฟังแน่ๆนะครับ ก็ก็ถ้าเกิดอยากรู้ก็ไปอ่านในหนังสือดูนะครับ ว่ามันมีอัลกอริทึมแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิด Compressor ที่มันค่อนข้าง high-end นะครับ มันจะมีอัลกอริทึมเนี่ยมันติดมากับตัว controller ใน พี แอล ซี ของมันนะครับ และถ้า ถ้า แต่ละตัวเนี่ยเราเอา Compressor อัลกอริทึมตัวนี้ของ Compressor ตัวหนึ่งไปใส่กับอีกตัวหนึ่งเนี่ย ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า curve เนี่ยของใครของมันรุ่นเดียวกันทรงเดียวกันยัง ยังต้องมานั่งเช็คก่อนเลยว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะ copy อัลกอริทึมอันนี้ไปใส่อัลกอริทึมในเครื่องต่อไปก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเซียนพอก็ลองทำดูก็ได้นะครับ แต่ว่าคงไม่มีใครรับประกันให้นะครับ วิธีนี้พอได้ set อัลกอริทึม set ratio กันมาเสร็จนะครับ มันก็จะ ออกผลไปใน สีแดงนะครับเนี่ยนี่มันก็จะกลายเป็นเส้นสีแดงขึ้นมาก็คือเส้นเนี้ยมันจะค่อนข้างเรียบขนาน นะครับกับตัวเส้น surge line นะครับ composite surge line นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราเคยเสียไปสีเขียวเนี่ย มันจะกลับคืนมาครับ มันจะกลับคืนมาก็คือตรงที่เวลาเวลา อ่า diffuser หรือ inverter เนี่ยมัน ลด speed ลงนะครับ ลด speed หรือลด capacity ลงเนี่ย จนถึงจุดต่ำสุดเนี่ย เราจะได้ช่วง flow rate ตรงนี้กลับคืนมานะครับ และอีกแบบหนึ่งอีกนัยหนึ่งก็คือเราสามารถทำให้ surge limit เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราเป็นเส้นตรง volume control เนี่ย มันจะเข้าใกล้สมมุติว่าตรงสุด set point เนี่ยมันจะค่อนข้างยากแหละ เนี่ยตรงเนี้ย ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันก็สามารถทำให้มันเข้าใกล้ได้อีก ตาม margin หรือความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ แต่ว่าปกติ Compressor เนี่ยผู้ผลิตเขาก็จะคิดมาแล้วล่ะ ใส่อัลกอริทึมนี้ไปเรียบร้อยแล้ว มันตันเท่าเท่านี้ มันมีน้อยคนนักนะครับ ที่จะเจอจริงๆ ถ้าเกิด Compressor รุ่นแบบเครื่องแพงๆ อย่างพวก เอ พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันจะ run จนไปถึง surge เนี่ย มันน้อยมากเลยนะครับ นอกจากถ้าเกิดว่าเราไม่แบบไม่มี manual valve ไปอั้นวาล์วเองอะไรเงี้ยมันจะไม่มีทางครับ เพราะพวกเนี้ยมันจะมี protection ควบคุมกันก่อนที่ Compressor มันจะเสียด้วยวิธีนี้เสมอนะครับ แล้วเวลาเราซื้อ พวก spare พวก พี แอล ซี ของตัว พวกไอ้ แอล ซี พี ครับ local local controller หรือไม่ก็เป็นพวก remote controller อะไรเงี้ยที่มันต่อเข้ากับตัว Compressor พวกเนี้ย แล้วมันมันราคาค่อนข้างสูง อย่าง พี แอล ซี ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามองแต่ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่ไม่กี่หมื่นนะครับ แต่ว่าเวลาที่เรา quote ราคาไปเสร็จมันเป็นล้านขึ้นมาเชียวนะครับ มันขึ้นแบบสองล้านเลยนะครับ ที่ผม ที่ผมเจออยู่เนี่ยก็ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากพวกเนี้ยครับ พวกอัลกอริทึมที่เขาใส่เข้าไปในตัว พี แอล ซี นะครับว่ามัน ว่ามันเป็นค่าแรงในการเขียนนะครับ ค่า manpower นะครับมันแล้วก็มันค่ามันสมองเลย เพราะว่าอัลกอริทึมเนี่ยมัน มันมันไม่ใช่แบบกฎตายตัวของแต่ละ Compressor นะครับ แต่ละผู้ผลิตเนี่ยมันก็จะมีสมการที่ต่างกัน แล้วก็ต้องมีการทดลองขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายประเภทนี้เพิ่มขึ้นมา นั่นแหละครับ สาเหตุความแพงของมัน แล้วก็จบ episode นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ